Ok, tagliatelle foie gras. Tagliatelle foie gras, ok. Use for the pasta, homemade pasta tagliatelle. The basic is a porcini with little cream, porcini with mushroom with little cream, truffle paste. Saute together with the foie gras and the truffle paste, some Parmesan cheese, usually generous Parmesan cheese. Just little bit truffle oil, but just little bit, eh? Not too much.
ไอ้ truffle olive oil อะค่ะ ต้องใส่หลังสุดเพราะว่าความร้อนเนี่ยจะทำให้กลิ่นหายไป
I call this kind of plate tagliatelle paradise, because it's a paradise of throat when you eat. No,
อ๋อ
very rich taste, very, very beautiful. I bring
อันนี้คือทายาเทลลี่เป็นเส้นชื่อเส้นพาสต้าว่าทายาเทลลี่นะคะ มันเป็นพาสต้าสด มันคล้ายๆเฟตตูชินี่แต่ว่าเฟตตูชินี่เนี่ยเป็นพาสต้าแบบแห้ง แล้วทายาเทลลี่เนี่ยคือเป็นพาสต้าสดที่ใส่ไข่ด้วย แล้วก็คือเป็นมี foie gras foie gras ก็คือตับห่าน
Foie gras นะคะ เป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่า fat liver หรือว่าตับอ้วน โดยจะเป็นตับที่ถูกขุนของห่านหรือเป็ด ทำให้ตับนั้นโตกว่าปกติ 5-10 เท่า ตับห่านเนี่ยจะอร่อยกว่าตับเป็ด เพราะว่าเนื้อจะเนียนกว่า แล้วก็เหม็นสาบน้อยกว่า แต่ราคาก็จะแพงกว่าด้วย วิธีการนำมาทำนะคะ ก็ควรจะคลุกแบบไฟต่ำ ไม่ให้สุกมากนัก ยิ่งคุณภาพดีเท่าไหร่ ยิ่งควรใช้ความร้อนน้อยเท่านั้น ของที่คุณภาพไม่ค่อยดีเนี่ยเขาถึงจะใช้ความร้อนสูงทำให้มันสุกมากๆหน่อย แล้วก็โฟกราเนี่ยมันเป็นอาหารที่มีความมันค่อนข้างมาก ส่วนใหญ่เนี่ยเวลากินเขาก็จะกินกับซอสที่มีรสหวานอมเปรี้ยวเพื่อตัดความเลี่ยนของมัน
แล้วก็มี truffle
truffle คือเห็ดชนิดหนึ่งที่งอกอยู่ใต้ดิน เป็นเห็ดที่มีราคาแพงที่สุดแล้วก็หายาก เขาจะแบ่งออกเป็น 2 ชนิดก็คือ black truffle แล้วก็ white truffle white truffle เนี่ยจะมีกลิ่นหอมกว่ามาก แล้วก็หายากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาก็ไม่ต้องพูดถึงเลย แพงมาก 1 ก้อนเนี่ยด้วยน้ำหนัก 1 กิโลมีคนซื้อไปราคา 10 ล้านบาท แล้วก็ white truffle ที่ดีที่สุดเนี่ยอยู่ที่ italy เมืองชื่ออัลบา เมืองเนี้ยอยู่ห่างจากเมืองที่เบนเคยอยู่แค่ 20 นาทีเท่านั้นเอง ส่วน black truffle นะคะ มันหาง่ายกว่า กลิ่นก็หอมน้อยกว่า ราคาก็เลยจะถูกกว่า อีกอย่างที่น่าสนใจของเรื่อง truffle ก็คือวิธีการหาของมัน ในสมัยก่อนเนี่ย เนื่องจากมันอยู่ใต้ดิน เขาก็เลยจะต้องใช้หมูป่าเป็นตัวหา แต่พอหมูเจอปุ๊บหมูก็กิน สมัยนี้เขาก็เลยเปลี่ยนมาใช้หมาเป็นตัวดมกลิ่นแล้วก็หา truffle แทน
Sì.
Dai, Sara, guarda un po', guarda un po', guarda un po', dai.
Dici? Aspetta. Ok, vedi.
That's nero.
Grande. È nero, sì. Adesso cerchiamo di toglierlo.
Aspetta, aspetta, sono già finito.
Ah, vabbè, ciao, guarda. Guarda che bello. Guarda che bello. Eh? Vedi, e the dog don't eat the truffle, eh?
Pasta con. Pasta con, after coming risotto. Very good. Buono, buono.
Buono, buono. เวลาอิตาเลียนเขาทำเขาจะจิ้มอย่างนี้บอกว่าอร่อยกับอย่างนี้สองอย่าง
Al bacio.